อุตส่าห์ย่องออกจากผ้าห่ม ออกจากบ่อนเงียบๆ ว่าสิไปเข้าห้องน้ำสบายๆ ผู้เดียวเนี่ยว่า ลูกก็ฮู้เมียตื่นนำคือเก่า แตกสวดๆ พี่น้องเอ้ย แล้วก็พากันขนกันเข้าไปห้องน้ำคือเก่า เสร็จธุระห้องน้ำแล้วก็ลงมาทางล่าง บัดนี้มาเตรียมห่อข้าวห่อน้ำให้เอเลนาไปโรงเรียน มื้อนี้ได้ชีสก้อนมาใหม่เด้ อันเก่ามันเบิดแล้ว สิมาหั่นปาดไว้ เก็บใส่ถุงใส่กล่องพลาสติกใส่ตู้เย็นไว้ ยามเฮ็ดให้ลูกไปโรงเรียน เฮ็ดให้ลูกกินข้าวจั่งง่าย บ่ต้องมาเสียเวลาปาดหลายรอบ คุณลีโอแฮ่งว่า เจ้ามาปาดไว้เฮ็ดหยัง มันบ่แซ่บ เพิ่นว่า อันกลิ่นหอมอโรมามันนั่นระเหยออกไปเบิดแล้ว เจ้ามาปาดไว้แบบนี้ เพิ่นน่ะ เอ้า ข้อยบ่ได้ปาดไว้ให้เจ้า ข้อยปาดไว้แต่เฮ็ดกับข้าวให้ลูกกิน เจ้าบ่กินก็อย่ากิน ข้อยว่า จะแม่นเรื่องมาก มาหาจ่มให้คน คนแฮ่งบ่มีเวลาสิมาให้ปาดทีละตอนละตอน โอ้ย มีเวลาดอก ลูกเต้าเด้าดากก็จะว่าสามคน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิแล้ว ยามยากๆ หิวข้าวก็ได้หยิบมาใส่ขนมปังใส่อันไมโครเวฟกินโลด ข้อยว่า จะมาหาบอกอยู่นี่เด้อ เจ้าสิเฮ็ดแบบใดเจ้าก็เฮ็ดโลด ข้อยว่า แล้วก็ไปหาปอกบักแตงกวาห่อขนมปังกับแฮมกับบักแตงกวาเด้อ เอเลนาไปโรงเรียนมื้อเนี่ย มื้ออื่นจักสิได้หยังห่อให้งูผลไม้ บักแอปเปิ้ลก็บ่กิน กล้วยก็บ่กิน กินบักส้มเกี้ยงกับอันแตงกวา หั่นแตงห่อข้าวให้เอเลนาบ่ทันได้แล้วเด้ นีนาก็อยากกินขนมปัง ขนมปังกับอันช็อกโกแลต นิวเทลล่าก็ได้เคิกมาเฮ็ดให้กันอีกบัดนี้ แล้วก็ไปหาแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัว ทาครีมทาออยล์เบิ่ง ไปหาซอกเอารองเท้าบูทมาใส่ อยู่ในหลืบในกือทางใดบ่มีแต่ฝุ่นแต่ไง มาเช็ดก่อน ใส่อันเกิบบูทอันนี้ส้นบ่สูง อันนี้บ่เจ็บตีนบ่เจ็บส้นดอก เอ้ย อันนั้นน่ะบ่ไหว บ่ไหว แต่งตัวเสร็จแล้ว ใส่เกิบเสร็จแล้วก็ไปหาอันเช็ดทำความสะอาด ดาเนียล บัดนี้ออกจากโต๊ะกินข้าวกินขนมปัง แล้วก็มาหาใส่ถุงเท้ารองเท้า หาเสื้อยัดมาใส่ให้เพิ่น เอเลนาบ่ได้ยากนำเพิ่นดอกพุ้น เพิ่นเสื้อยัดใส่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้วันจันทร์เด้เนี่ย สิไปสายอีกบ่ กะว่าไปตรงเวลาพอดีเด้มื้อนี้ ได้อันมีเวลาเอาตั้งขาโทรศัพท์ <laughs> อัดวิดีโอจักหน่อย เอเลนาเรียบร้อยแล้ว ใส่รองเท้าใส่เสื้อยัดถ่าแล้วนั่งเบิ่งการ์ตูน มาครัวดาเนียล บัดนี้ดาเนียลเสร็จแล้วก็มาหาแต่งกระเป๋าตังค์ ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำ นับๆ ยัดๆ ได้กระเป๋าย่ามช้างเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ ได้มีจักบาทมื้อนี้ 35 ยูโร สิได้หยังมาแหน่ ว่าสิซื้อไก่มาโตหนึ่งได้มื้อนี้ ซื้อไก่มาอันแกง อันคิดอยากกินแกงบักอึใส่ไก่พะนะ เคิ่งหนึ่งก็สิเอาไว้ถ้าย่างเตาอบให้ลูกกับผัว ไก่อบน้ำผึ้ง ไป เรียบร้อยแล้ว แต่งโตเสร็จเรียบร้อย พายกระเป๋าแล้ว พากันไปหาขึ้นรถสามล้อถีบเจ้าบาดนี่ ไปส่งโรงเรียน 8 โมง 15 ออกบ้าน บางมื้อก็สวย บางมื้อก็พอดี แล้วแต่รถติด มันมืด จักรยานบ่ค่อยเห็นหุง ต้องค่อยๆ จอด ค่อยๆ ไป มันแฮ่งผ่านสี่แยกต้องสองสี่แยกพุ้นเนาะ ไปส่งเอเลนาแล้วก็ไปร้านค้า ก็เอาขวดแก้วไปที่หมู่นี้มันขายบ่ได้ ก็เอาไปหยอดลงถังตามสีมัน แล้วก็ไปหาซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าว ก่อนสิเข้าไปซื้อกับข้าว เขามีต้นคริสต์มาส มีของประดับวันคริสต์มาส งามงาม บ้านฝรั่งบ้านข่อยบ่คริสต์มาสนำหมู่ดอก มีแต่รวมญาติซื่อๆ บ่มีประดับอิหยังดอก เฮือนนะ ไฟแสงสีเสียง ต้นคริสต์มาส ต้นของขวัญ ต้นอิหยังก็บ่มี <laughs> ฝรั่งอิหยังบุ <laughs> ฝรั่งบ่แท้ ฝรั่งเทียม กลับมาฮอดบ้านก็มาหาถอดเสื้อผ้ารองเท้าเก็บของใส่ตู้เย็น แล้วก็มาเฮ็ดอันแกงอันไก่ใส่บักอึ ตำพริกแกงก็บ่แล้วดอก ลูกก็มาเกาะโต๊ะเกาะเก้าอี้ มาเบิ่งเดี๋ยวบักพริกสิกระเด็นใส่ตา มันก็เลยเอาไปนั่งโต๊ะกินข้าวอีก ก็พากันเคี่ยวอยากกินอันขนมปังทาช็อกโกแลตอีกเด้บาดเนี่ย ก็ได้มาเคิกเฮ็ดขนมปังทาช็อกโกแลตให้เพิ่นอีก บาดนี้นะ อันเอาไปนั่งกินขนมปังแล้วจั่งแล้วจั่งได้มาหาอันตำบักพริกต่อ จั่งได้แกงบัดนี้แหม แล้วก็มาคั่วพริกใส่น้ำมันจักหน่อยให้เครื่องแกงหอมๆ หอมคักหอมแน่ หอมจนลูกข้อยจามแล้วจามอีก ขี้มูกย้อยยามย่าง <laughs> มันฉุน พริกข้อยผัด แล้วก็ใส่ชำแหละไก่ลงไป ใส่ไก่แล้วก็ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องนี่มีผงนัว ผงนัวจากประเทศเวียดนามบ่ ผงนัวรสไก่ อันนี้มันถูก มันบ่นัวบ่แซ่บส่ำอันรสดีบ้านเฮาดอก แต่ว่าอาศัยว่ามันถูก มันก็บ่ได้ขี้ร้าย มันก็พอกินอยู่ แล้วก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำปลา ปรุงไปรสตามใจชอบ แล้วก็ใส่บักอึลงไป ปิดฝาไว้ ปิดฝาหม้อไว้จักคราว ถ้าบักอึสุก พอบักอึสุกแล้วก็ปิดแก๊ส ปิดแก๊สแล้วก็ไปตำเวียกต่อ ไปหารีดผ้า ชุดเสื้อผ้าเอเลนาใส่ไปโรงเรียน แล้วก็ชุดทำงานคุณลีโอ อันนี้คือเวียกของเคิ่งเช้าเด้อนะ เคิ่งบ่าย